สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher บิวค่ะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ Teacher บิวจะพาเด็กๆไปอ่านดรุณบทที่ ยี่สิบสอง เจ้ามะลิลาค่ะ เป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆหยิบหนังสือดรุณศึกษาขึ้นมานะคะ และเปิดไปที่หน้า สามสิบเก้า ค่ะ บทที่ ยี่สิบสอง นะคะ เด็กๆชี้แล้วอ่านตามค่ะ บทบท ทอีทีไม่เอกที่ ยี่สิบสอง เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มอะมะ ลออิลิ ลออาลา บทที่ ยี่สิบสอง เจ้ามะลิลา เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มอะมะ ลออิลิ ลออาลา บออิบิ ดออาดา เอขออาเขา ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดข้างหลังคำว่าเขานะคะ เจ้ามะลิลา บิดาเขา ไม่ม้วนชอชัยไม่โทใช้ ไม่ม้วนหอไหไม่โทให้ เอฝออาเฝาไม่โทเฝ้า วอไม่หันอากาศวอวัว ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดข้างหลังคำว่าวัวค่ะ ใช้ให้เฝ้าวัว ตออตอไม่เอกต่อ มออามา เอวอเว ลออาลา เอชออาเชาไม่โทเช้า ให้เด็กๆขีดค่ะ ต่อมาเวลาเช้า เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มอะมะ ลออิลิ ลออาลา ไม้มาลายลอไลไม่เอกไล่ วอไม่หันอากาศวอวัว ไม้มาลายปอไป ทออีทีไม่เอกที่ ไม้มาลายลอไลไม่เอกไล่ ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดข้างหลังคำว่าไล่ค่ะ เจ้ามะลิลา ไล่วัวไปที่ไร่ กอไม้เตคูก็ จออำจำ เอพออาอะเพาะ ไม้มาลายปอไป เอจอออะเจอ ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดข้างหลังคำว่าเจอนะคะ ก็จำเพาะไปเจอ ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ไม้มาลายผอไผ่ไม่เอกไผ่ เอขออาเขาไม่โทเข้า ลออำลำ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดข้างหลังคำว่าหนึ่งค่ะ ไม้ไผ่เข้าลำหนึ่ง เอนออืออเนื้อไม่โทเนื้อ แอกอแกไม่เอกแก่ ไม้ยมก ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดข้างหลังค่ะ ไม้ยมกนะคะ เนื้อแก่แก่ ขออขอไม้โทข้อ ทออีถีไม้เอกถี่ ไม้ยมก ให้เด็กๆขีดค่ะ ข้อทีที มออีมี หอไม้หันอากาศวอหัว งอองอ ไม้ยมก ขีดค่ะ มีหัวงองอ นออานาไม้เอกหน้า จออะจะ ไม่ม้วนชอชัยไม่โทใช้ ทออำทำ ไม้มลายมอไม้ไม่โทไม้ เอทออาเทาไม่โทเท้า ทออืออถือ แอทอแทไม่โทแท้ ไม้ยมก แล้วก็ขีดค่ะ น่าจะใช้ทำไม้เท้าถือแท้แท้ เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มออะมะ ลออิลิ ลออาลา กอไม่เตคูก็ เอออาเอา ไม้มลายมอไม้ไม่โทไม้ มออามา วออาวาไม่เอกว่า ให้เด็กๆขีดค่ะ เจ้ามะลิลาก็เอาไม้มาว่า เอออเออ ถออาถาไม่โทท่า ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ นออีนีไม่โทนี้ ให้เด็กๆขีดค่ะ เออ ถ้าไม้นี้ เอขออาเขาไม่โทเข้า ตออำตำ รออารา ลออะละ กอไม่แต่คูก็ ดออีดี ขีดค่ะ เข้าตำราละก็ดี ทออีที นออีนีไม่โทนี้ เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มออะมะ ลออิลิ ลออาลา กอไม่แต่คูก็ ให้เด็กๆขีดค่ะ ทีนี้เจ้ามะลิลาก็ เอออาเอา มออืออมือ ชออีชีไม่โทชี้ กออะกะ ไม้มาลายปอไป ทออีที ลออะละ ขออขอไม่โทข้อ ไม้ยมก ให้เด็กๆขีดค่ะ เอามือชี้กะไปทีละข้อข้อ ขออขอไม่โทข้อ ทออีทีไม่เอกที่ หนึ่ง วออาวาไม่เอกว่า ให้เด็กๆขีดค่ะ ข้อที่หนึ่งว่า เอรออาเรา ตออีตี เอขออาเขา ให้เด็กๆขีดค่ะ เราตีเขา ขออขอไม่โทข้อ ทออีทีไม่เอกที่ สอง วออาวาไม่เอกว่า ให้เด็กๆขีดค่ะ ข้อที่สองว่า เอขออาเขา ตออีตี เอรออาเรา ให้เด็กๆขีดค่ะ เขาตีเรา ซออำซัมไม่โทซ้ำ เอรออาเรา ตออีตี เอขออาเขา ให้เด็กๆขีดค่ะ ซ้ำเราตีเขา เอขออาเขา ตออีตี เอรออาเรา ให้เด็กๆขีดค่ะ เขาตีเรา ไม้มาลายปอไป ไม้ยมก มออามา ไม้ยมก ชออะฉะ นออีนีไม่โทนี้ ให้เด็กๆขีดค่ะ ไปไปมามาชะนี้ จออำจำ เอพออาอะเพาะ ไม้มาลายดอใดไม่โทได้ ทออีทีไม่เอกที่ คออำคำ วออาวาไม่เอกว่า ให้เด็กๆขีดค่ะ จำเพาะได้ที่คำว่า เอรออาเรา ตออีตี เอขออาเขา ขีดค่ะ เราตีเขา รออำรำไม่เอกร่ำ ไม้มาลายปอไป ขีดค่ะ ร่ำไป กอไม่เตคูก็ ดออีดี ไม่ม้วนจอใจ เอสออียอเสีย นออีนีไม่เอกนี่ กอรออะกระ ไม้มาลายลอลาย ขีดค่ะ ก็ดีใจเสียนี่กระไร เอออาเอา มออืออมือ ชออูชู ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ขีดค่ะ เอามือชูไม้ รออำรำ ไม้มาลายปอไป รออำรำ มออามา ขีดค่ะ รำไปรำมา หอไม้หันอากาศวอหัว เอรออาอะเราะ วออาวาไม้เอกว่า ขีดค่ะ หัวเราะว่า เอขออาเขาไม้โทเข้า ตออำตำ รออารา ดออีดี ขีดค่ะ เข้าตำราดี เอรออาเรา ตออีตี เอขออาเขา ขีดค่ะ เราตีเขา เอขออาเขา ตออีตี เอรออาเรา ไม้มลายมอไม้ไม่เอกไม่ ไม้มลายดอใดไม่โทได้ ลออะละ ขีดค่ะ เขาตีเราไม่ได้รัก วออาวาไม่เอกว่า ซออำซัมไม่โทซ้ำ ไม้มลายปอไป ชออะฉะ นออีนีไม่โทนี้ ขีดค่ะ ว่าซ้ำไปฉะนี้ หกถึงเจ็ดคออำคำ ขีดค่ะ หกถึงเจ็ดคำ กอไม่แต่คูก็ พออพอ บออิบิ ดออาดา เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มออะมะ ลออิลิ ลออาลา ขีดค่ะ ก็พอบิดาเจ้ามะลิลา แอกอแก จออะจะ ไม้มลายปอไป ดออูดู ไม้มลายลอไลไม่เอกไร่ ถอไม่หันอากาศวอถั่วไม่เอกถั่ว ขีดค่ะ แกจะไปดูไร่ถั่ว กอไม่แต่คูก็ มออามา เอจอออะเจอ เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า ให้เด็กๆเปิดไปอีกหนึ่งหน้านะคะ มออะมะ ลออิลิ ลออาลา เอขออาเขาไม่โทเข้า ให้เด็กๆขีดค่ะ ก็มาเจอเจ้ามะลิลา ดออูดู เอขออาเขา มอไม่หันอากาศวอมัว แอตอแตไม่เอกแต่ รออำรำ ไม้มลายมอไม้ไม่โทไม้ วออาวาไม่เอกว่า ขีดค่ะ ดูเขามัวแต่รำไม้ว่า ตออีตี เอรออาเรา ไม้มลายมอไม้ไม่เอกไม่ ไม้มลายดอใดไม่โทได้ ขีดค่ะ ตีเราไม่ได้ ตออีตี เอรออาเรา ไม้มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ ไม้มาลายดอใดไม่โทได้ ขีดค่ะ ตีเราไม่ได้ ลออะระ วอไม่หันอากาศวอวัว เอสออียอเสีย ไม้มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ ดออูดู ไม้มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ แอลอแล ขีดค่ะ ละวัวเสียไม่ดูไม่แล วอไม่หันอากาศวอวัว กอไม่แต่คูก็ เอขออาเขาไม่โทเข้า ไม้มาลายปอไป ยออำยำไม่เอกย่ำ ขีดค่ะ วัวก็เข้าไปย่ำ ถอไม่หันอากาศวอถั่วไม่เอกถั่ว ไม่ม้วนนอใน ไม้มาลายลอไลไม่เอกไล่ ขีดค่ะ ถั่วในไร่ ทออำทำ ไม่ม้วนหอไหไม่โทให้ เอสออียอเสีย ไม้มาลายปอไป ขีดค่ะ ทำให้เสียไป ห้าถึงหก วออาวา ขีดค่ะ ห้าถึงหกวา พออพอ จออะจะ ไม้มาลายดอใดไม่โทได้ ขีดค่ะ พอจะได้ แอกอแก กอไม่เจคูก็ เอออาเอา ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ทออีทีไม่เอกที่ ไม่ม้วนนอใน มออืออมือ ขีดค่ะ แกก็เอาไม้ที่ในมือ เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มออะมะ ลออิลิ ลออาลา มออามา ตออีตี ขีดค่ะ เจ้ามะลิลา มาตี เอขออาเขาไม่โทเข้า สี่ถึงห้า ทออีที เข้าสี่ถึงห้าที ซออำซำไม่โทซ้ำ ขออูขูไม่เอกขู่ วออาวาไม่เอกว่า ขีดค่ะ ซ้ำขู่ว่า เอออเออ ทออุทุรออะระ ทออีทีไม่เอกที่ จออะจะ ทออำทำ กอไม่แต่คูก็ ไม่มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ ทออำทำ ขีดค่ะ เออ ธุระที่จะทำก็ไม่ทำ วอไม่หันอากาศวอวัว เอขออาเขาไม่โทเข้า ยออำยำไม่เอกย่ำ ถอวอถอไม่หันอากาศวอถั่วไม่เอกถั่ว ไม่ม้วนนอใน ไม่มาลายรอไรไม่เอกไร ขีดค่ะ วัวเข้าย่ำถั่วในไร่ ทออำทำ ไม้มาลายมอไม้ เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า ให้เด็กๆเปิดไปอีกหนึ่งหน้านะคะ ไม้มาลายมอไม้ไม่เอกไม้ ดออูดู ขีดค่ะ ทำไมเจ้าไม่ดู เอฝออาเฝาไม่โทเฝ้า แอตอแต่ไม่เอกแต่ เอออาเอา ตออำตำ รออารา เอลอออะเลอะ เอทอออะเทอะ ขีดค่ะ เฝ้าแต่เอาตำราเลอะเทอะ ออะอะ ไม้มาลายลอไล ไม้มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ รออูรูไม่โทรู้ มออามา ไม่ม้วนชอชัยไม่โทใช้ ให้เด็กๆขีดค่ะ อะไรไม่รู้มาใช้ กอไม่แต่คูก็ นออีนีไม่เอกนี่ ไม่มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ออะอะ ไม่มาลายลอไล ขีดค่ะ ก็นี่ไม้อะ หออืออหึง ทออีทีไม่เอกที่ พออพอไม่เอกพ่อ ไม่ม้วนชอชัยไม่โทใช้ มออามา ตออีตี เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า ขีดค่ะ หือที่พ่อใช้มาตีเจ้า ทออีที นออีนีไม่โทนี้ เอจออาเจ้าไม่โทเจ้า มออะมะ ลออิลิ ลออาลา รออูรูไม่โทรู้ วออาวาไม่เอกว่า ขีดค่ะ ทีนี้เจ้ามะลิลารู้ว่า ตออำตำ รออารา เอกออาเกาไม่เอกเก่า ชออะฉะ นออีนีไม่โทนี้ ขีดค่ะ ตำราเก่าชะนี้ ไม่ม้วนชอชัยไม่โทใช้ ไม่มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ ไม่มาลายดอใดไม่โทได้ ขีดค่ะ ใช้ไม่ได้ กอไม่เตคูก็ หออาหา ไม่ม้วนชอชัยไม่โทใช้ ตออตอไม่เอกต่อ ไม่มาลายปอไป ไม่มาลายมอไม้ไม่เอกไม่ ขีดค่ะ ก็หาใช้ต่อไปไม่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เจ้ามาลีลาบทที่ ยี่สิบสอง สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้กับคุณครูประจำชั้นของแต่ละห้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ